สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่ FC ใจบุญทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของน้องรุ่งฟ้านะคะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ ที่เรามาตัดหญ้าให้กับช้างนะคะ เป็นสวนอีกที่หนึ่งนะคะ ที่เราได้ซื้อไว้นะคะ นี่นะคะอีกที่หนึ่งนะคะ วันนี้ก็จะตัดหญ้า ไปไว้ให้กับน้องรุ่งนะคะ เพราะว่าเราต้องไปอยุธยานะคะ ไปเก็บของนะคะ นี่นะคะ อีกส่วนหนึ่งนะคะ ก็มีมาตัดบ้างแล้วนะคะ ก็มีมาตัดบ้างแล้วค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ มีพ่อล้วนค่ะพ่อล้วนกับน้องเวียนะคะ มาช่วยกันวันนี้จ้างน้องเวียมาช่วยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะสวนตรงนี้นะคะ ที่เราซื้อไว้นะคะ ก็ยาว ถึงนู่นนะคะ ยาวสุดนู่นเลยนะคะ ตรงนี้จะหนานะคะ แต่อีกทางนู้นจะบางนะคะทางนู้น จะบางนะคะ ขอบพระคุณพ่อแม่ซีทุกท่านเลยนะคะ ที่ช่วยสนับสนุนอุดหนุนอาหารของน้องรุ่งฟ้า ให้มีหญ้าให้มีสับปะรดได้กินกันนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะ อันนี้ก็อาจ จะไม่ค่อยไกลนะคะ ก็ไม่ไกลจากหมู่บ้านเท่าไหร่นะคะ วันก่อนเราก็ไปตัดบุรีรัมย์นะคะ แต่วันนี้ซื้อไว้เห็นตรงนี้นะคะ ก็เลยซื้อไว้ ไม่ต้องไปไกลนะคะ แต่ยังไม่ถึงอำเภอสตึกนะคะ ที่ตรงนี้นะคะ เป็นทางผ่าน ไปอำเภอสตึกนะคะ ก็ตัดไปได้เยอะพอสมควรแล้วนะคะ นี่นะคะ ก็ตัดหญ้าก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ก็ดูว่าจะเต็มรถไหมคะ ได้เวลาเอาหญ้าขึ้นรถแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ เป็นยังไงบ้าง
ร้อนครับ
ร้อนมากเลยใช่ไหมน้องเวียครับ เป็นยังไงบ้างครับ
ไม่เป็น
ฮะเป็นยังไง
เอาเลย
ร้อนมากเลยนะคะ น้องเวีย วันนี้ให้น้องเวียมาช่วยนะคะ ร้อนมากเลยนะคะ เที่ยงพอดีเลยนะคะ ตัดหญ้า ร้อนมากเลยค่ะ นายเดี๋ยวก่อนให้ลุง เอาขึ้นได้เยอะเลยนะคะ อากาศก็ร้อนมากเลยนะคะวันนี้ อากาศร้อนนะคะ
พอแล้วพอแล้ว
ขอบพระคุณพ่อแม่ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่ช่วยอุดหนุนอาหารน้องรุ่งฟ้านะคะ ให้มีหญ้ามีสับปะรดนะคะ มีผลไม้หวานๆได้ทานกันนะคะ ขอบพระคุณพ่อแม่ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เมตตาและเอ็นดูน้องรุ่งฟ้าน้องพอใจและครอบครัวนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่ให้การช่วยเหลือและสนับสนุนครอบครัวของเราตลอดมานะคะ ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ แล้วก็มีคนนี้มาด้วยนะคะ ใครครับนี่ ไดมอนด์ครับ สวัสดีครับก่อน น้องไดมอนด์ก็มาด้วยนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ เราก็ซื้อ 3,000 คะแนนนะคะ นี่นะคะ นี่ก็ยาวเยอะ ต้นจะบาง ก็ยังไม่พอนะคะ พ่อล้วนจะตัดต่ออีกนะคะ ขอบพระคุณพ่อแม่ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่ช่วยสนับสนุนอุดหนุนอาหารของน้องรุ่งให้มีหญ้านะคะ แล้วก็มีสับปะรดมีผลไม้หวานๆให้ทานนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะ ก็ขอให้บุญบารมีช้าง พระครูประกำช้างนะคะ ปกปักรักษาพ่อแม่ FC ทุกท่านนะคะ ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยเงินทองค่ะ คิดสิ่งใดสมหวังทุกประการนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องรุ่งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รอชมคลิปต่อไปของเรานะคะ สวัสดีค่ะ